ดวงจันทราสาดส่องแสงมาสู่พื้นแผ่ฟ้าริกฝืนด้วยสุรเสียงพระเสาวนี พระแม่ฟ้า ดำเนินคู่พระภูมิ ดงดอนกันดานเสกสรรสร้างงานพลิกฟื้นชีวี บทธมานอย่างธรณี สร้างสองสี พรังพราวเรื่องรอ หนึ่งในดวงใจปวงชนชาวไทยเธอไทยบูชา เคียงคู่มหาราชาดุจพระบิดามารดาแผ่นดิน มีน้ำพระทัยดังสายธาราลังฉโลมรินทรงค่าคู่ธรณินถิ่นแดนสยามนำสุขร่ม เย็น ทรงเอื้ออาทรพระสกนิกรในแดนกันดารมากมีหลากหลายโครงการพระราชทานทางค่ายลำเค็ญ ศิลปาชีพเสริมสร้างฝีมือคือแสงจันทร์เพ็ญผ้าไหมให้ชาวโลกเห็นเป็นความภูมิใจชาวไทยทุกคน ก้มกราบวันทาแม่ฟ้าประชาเธอทูลเป็นเนื้อนาบุญร่มโพใสคุ้มภัยปวงชน ทรงเสด็จไป ทั่วทินไทยแทบทุกแห่งหนประทานสุขสันต์บันดลร้อยดวงกมลเปี่ยมล้นผลบุญ พรเทพเทวาทั้งหกชั้นฟ้าโปรดจงประทานบรรจบพรจากบาดาลประสานวลีร้อยเรียงเธอทูลที่ขายุกาองค์อัครผู้ทรงการุณพระมหากรุณาธิคุณจงคุ้มครองไทยให้ปวงประชา พรเทพเทวาทั้งหกชั้นฟ้าโปรดจงประทานบรรจบพรจากบาดาลประสานวลีร้อยเรียงเธอทูลที ฆายุกาองค์อัครผู้ทรงกรุณพระมหากรุณาธิคุณจงคุ้มครองภัยให้ปวงประชา ทีฆายุกาองค์อัครผู้ทรงกรุณพระมหากรุณาธิคุณจงคุ้มครองภัย ให้ปวงประชา เสียงแซ่สองดังก้องโลกา คำสรรเสริญพระมาตาพระแม่ฟ้า ผู้ทรงธรรม โรงเรียนพิบูลห้องถวยสกาไฟฟอนพร้อมพรำเสียงสังคีบจ้องพรเลิศล้ำพร้อมนาตกรรม กล่อมแม่ พระองค์
สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ผู้ที่ทรงริเริ่มโครงการเสริมสร้างคุณภาพชีวิต อาชีพ ความเป็นอยู่ของราษฎร ด้วยสายพระเนตรที่ยาวไกลของพระองค์ ครั้งเสด็จไปยังถิ่นที่ทุรกันดาร ทรงทอดพระเนตรเห็นงานฝีมือต่างๆของชาวบ้าน และจึงจัดตั้งศูนย์ศิลปาชีพขึ้น ในปัจจุบันเปลี่ยนชื่อเป็นมูลนิธิส่งเสริมศิลปาชีพ ในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง เป็นโครงการที่ช่วยยกระดับคุณภาพชีวิต และเพื่อเป็นการจำหน่ายสินค้า ไม่ว่าจะเป็นการปั้น การทอ การจัดสาน สามารถจัดจำหน่ายได้ในราคาที่สูงขึ้น และพระองค์ยังทรงให้แนะนำการจัดตั้งครูฝึกสอนงานด้านหัตถกรรมในแขนงต่างๆ เพื่อฝึกให้กับประชาชนที่ว่างงาน ทำให้งานหัตถกรรมมีความละเอียดอ่อนและปราณีตมากขึ้น และทรงรับซื้อด้วยเงินของพระองค์เอง พระราชดำรัสที่ว่า ข้าพระพุทธเจ้า ภูมิใจในคนไทยที่มีสายเลือดของอยู่ไทย ด้วยอาชีพใดๆต่างๆ ข้าพระพุทธเจ้าล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ ของใต้ฝ่าพระบาท รักของสมเด็จพระนางพระพุทธเจ้าร่วมสำนึกพระมหากรุณาของสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง
เพื่อนพ้องน้องพี่ รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีที่เป็นคนไทย สยามเขาว่าเมืองยิ้มหน้าตาจิ้มลิ้มยิ้มน้อยยิ้มใหญ่ เหนือใต้ออกตกอีสานบ้านเรือนเคียงกันต้องรักกันเข้าไว้ ยามดีมั่งมีเงินทองพ่อแม่พี่น้องเราก็ยิ้มชื่นใจ ยามใดมันไม่ค่อยดีไม่นายไม่หนีก็ยิ้มสู้กันไป ตัวก็ไทย ใจ ก็ไทยสุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีที่เป็นคนไทย เมืองไทยเราใหญ่อุดมพื้นดินดีสมร่มเย็นสบาย ร่วมแรงขยันมันทำหาเช้ากินค่ำร่วมสุขร่วมใจ เมืองทองของเราชุ่มช่ำมีนามีน้ำข้าวปลามากมาย อยู่เย็นเป็นสุขอย่างนี้จะเกิดกี่ทีก็ขอเป็นคนไทยตัวก็ไทย ใจ ก็ไทย ตัวก็ไทย ใจ ก็ไทย เป็นบุญเป็นวาสนาที่ได้เกิดมาใต้ฟ้าเมืองไทย อยู่กินบนแผ่นดินทองพวกเราทั้งพ้องยิ้มย่องผ่องใส เรามีแม่องค์เดียวกัน เป็นมิ่งขวัญเป็นศูนย์รวมดวงใจ ลูกขอถวายชีวิตจะเป็นคนดีของประเทศไทย ตัวก็ไทย ใจ ก็ไทยสุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีที่เป็นคน ไทย ตัวก็ไทย ใจ ก็ไทยสุขสบายเพื่อนพ้องน้องพี่รู้รักรู้สามัคคีโชคดีโชคดีชาติไทยชายโย
ใช่โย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  ปวงข้าพระพุทธเจ้าล้วนสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทที่ได้ทรงปฏิบัติบำเพ็ญพระราชกรณียกิจเป็นอเนกประการเพื่อประโยชน์สุขของอาณาประชาราษฎร์และความอุดมสมบูรณ์แก่แผ่นดินตลอดมาสืบทอดงานศิลปะอย่างเข้มแข็งและต่อเนื่องจนศิลปะไทยอันเป็นเอกลักษณ์หนึ่งของไทยสร้างชื่อเสียงเลื่องลือไกลไปยังนานาประเทศทั่วโลกพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้และน้ำพระราชหฤทัยอันเปี่ยมด้วยพระเมตตาที่ทรงมีต่อปวงประชาประดุจดังแม่ฟ้าประชาไทย
เสียงปรบมือกระหึ่มมาก ๆ เลยครับผม และนี่คือโรงเรียนพิบูลประชาสรรค์
จังหวัดกรุงเทพมหานคร
กรุงเทพมหานครครับ
โอ้โห
โอ้โห คือสามสิบ
นี่
นาทีผ่านไปไวมากจริง ๆนะ
ไวมากนะคะแล้วก็เราสองคนนั่งอยู่ตรงนี้เนี่ยขนลุกนะคะ
อ่าฮะ ครับ จริง ๆฮะ
เรียกได้ว่าการแสดงของน้องๆเนี่ยวันนี้ทำกันอย่างเต็มที่จริง ๆ ค่ะ
คือแฟน ๆ ทางบ้านคอมเมนต์กันสนั่นเหมือนกัน
โอ้โห
นะฮะ คือให้กำลังใจน้อง ๆ แน่นอนว่าการประกวดครั้งนี้นะครับผม
ค่ะ
คะแนนต่างๆ ขึ้นอยู่กับคณะกรรมการผู้ทรงคุณวุฒิของเราทั้ง สาม ท่าน เรามาขอฟังความคิดเห็นกันสักหน่อยครับว่าสำหรับวงแรกนะฮะวันนี้เนี่ยเป็นยังไงกันบ้าง
ใช่แล้วค่ะ
เราเริ่มที่ด้านไหนดีครับน้องปิ๊ก
เราด้านดนตรีก่อนเลยค่ะ
ได้เลยครับผม
ขอเรียนเชิญอาจารย์เรืองยศค่ะ คอมเมนต์ด้านดนตรีค่ะ
แนะนำน้อง ๆ ครับเรียนเชิญครับ
สวัสดีครับชาวพิบูล
สวัสดีครับ
โรงเรียนนี้ไม่ค่อยได้เจอกันเท่าไหร่ ก็เห็นครั้งแรก เห็นครั้งแรก เอาทีละ part ก่อนนะ คอมเมนต์ทีละ part ไปก่อน เอาซ้ายมือ ที่จริงการจัดวงอย่างเงี้ย จัดที่แบบเงี้ย มันเกาะกันลำบาก เพราะว่าถ้ามอนิเตอร์ไม่ไม่เป๊ะจริงๆเนี่ย เราจะไม่ได้ยินทั้งเครื่องเป่า จะไม่ได้ยินเสียงกลอง เพราะว่าเสียงกลองก็คือหัวใจ หัวใจของทุกคน ใช่ไหม แต่ครูไม่ทราบนะว่าตรงไปยืนอยู่ตรงนั้นน่ะ เสียงกลองเสียงอะไรมันชัดไหม ใครเป่า ใครเป่ามั่ง เครื่องเป่า เออนี่ ฝั่งนี้เครื่องเป่าใช่ไหม อ่า โอเคไหม เสียงกลองชัดเจนไหม ได้ยินอยู่ใช่ไหม โอเค ที่ถามนี่ก็คือ สงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมเล่นพร้อมกันได้ เล่นพร้อมเพรียงกันดี ฝั่งเครื่องเป่าวันนี้ ไม่มีเสีย เก็บคะแนนอย่างเดียว โอเคผ่านไป rhythm คนที่ เห็น action เยอะๆเนี่ยก็คือเปิงมางคอก ก็โอเคอยู่นะท่าทางดีนะ สาวก็ออกมาโอเคจะได้ทำไมไม่ดังเมื่อกี้ทำไมไม่ดังเมื่อกี้ไม่ได้คะแนนเลยนะน่ะ <laughs> นี่โอเคไม่ดังแล้วได้คะแนนทีนี้ใช่ไหม ได้ได้เก็บคะแนนได้ฝีมือใช้ได้ ภาค rhythm เบส เบสแต่กิเบสโอเคไม่มีปัญหา drum ก็ มันจะมีช่วงชุลมุนอยู่นิดเดียว ชุลมุนมัน ช่วงเร็วๆช่วงที่เป็นส่วนยากๆอันนั้นมันชุลมุนนิดนึง เพราะว่า เวทีมัน ห่างกันเยอะ มันเกาะกันลำบากฟังกันลำบากโอเคเบสก็คุม คุมทีมได้ อ่าไม่มีเสียหาย กีตาร์ตรงคอร์ดโอเค พอมาโซโล่ มันต้อง balance เองเราต้อง balance ช่วงคอร์ด ในแล้วใครเล่นกีตาร์กีตาร์โซโล่ด้วยคอร์ดด้วยคนเดียวใช่ไหม ตรงที่หนูโซโล่หนูต้องดัน volume ขึ้นมาอีกนิดนึง นะ ตรงคอร์ดโอเคแล้วเพลงช้าเพลงช้าโอเคเพลงช้าฟังดีหมดฟังดีหมด เพลงเร็วมันมีกีตาร์ที่โซโล่เพลงเร็วไง อ่ะภาค rhythm เบสกีตาร์กลองไปละเหลือ คีย์บอร์ดกับเปียโนโอเคได้คะแนนทำดี เขาเล่นตลอดเลยนะยิ่งเพลงช้าเนี่ยเขาเล่นอาจารย์ก็ดูมืออยู่อ่า โอเคแสดงว่าทำการบ้านมาดีฝึกมาดีได้คะแนนครับผม ใคร ใครอีกทิมปนี ถึงจะมาน้อยแต่ก็โอเคพอได้เล้าใจอยู่ เสียงมันพอได้เล้าใจถ้าไม่มีมันก็ มันก็ไม่บึ้มนะ เขาเขาเอามาเพื่อมาบึ้มอย่างเดียวพร่ำอย่างเงี้ย เป็นเป็นสีสันก็ได้อยู่ครับ ก็โชคดีที่ไม่ดังทำไมไม่ดังก็ไม่ได้ยิน ทิมปนี ระนาดโอเคเพลงเร็วเพลงเร็วตัวก็ไทยใจก็ไทย ก็ถือว่า ไม่เสียหาย อาจจะเบาไปนิดหนึ่งไม่เป็นไรครูได้ยินครูดูมือครูดูทำมุ่งทำมิ่งอะไรดีทำมิ่งดีเสียงออกมาก็โอเค เก็บคะแนนได้คลุยนี่สิอ่าคลุยคลุยคลุย ตอนเพลงช้าโอเค ครูขอฟังอีกทีสิ ตอนที่หนูบอกเพลงเร็ว อยากฟังเพราะว่าตอนที่เพลงเร็วเนี่ยมัน balance เอาเอาเป่าเพลงเร็วเป่าเพลงเร็วอยากฟังเสียงว่า เป่าอะไรมั่ง โอเคเข้าใจแล้วนะได้ยินแล้วเมื่อกี้อยู่ในวงมัน มันจมไปนิดนึง ถ้าถ้าสมมติว่า ไปเล่นที่ไหนก็แล้วแต่ ถ้าเป็นช่วงที่เป็นเพลงช้า เมื่อกี้กำลังพอดีแต่ถ้าเป็นช่วงเพลงเร็ว ตรงที่จะเล่นเก็บคะแนนเนี่ยเข้ามาเอาไมค์เข้ามาใกล้อีกนิดนึง ตรงนั้นเด็กไม่รู้หรอก คนที่ฟังอยู่ข้างนอกเลยจะรู้ นะครับโอเคครับในส่วนดนตรีก็ประมาณนี้ไม่มีอะไรเสียหายเก็บได้มากได้น้อยอีกเรื่องหนึ่งขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณอาจารย์ครับ
ขอบคุณอาจารย์เรืองยศด้วยนะคะ
ไปต่อเลยดีกว่าฮะ
ต่อกันเลยค่ะที่ครูเบิร์ตกันบ้างดีกว่าค่ะ
ครับ
คอมเมนต์ในด้านการเต้นการออกแบบการแสดงขอเรียนเชิญครูเบิร์ตค่ะ
เรียนเชิญครับ
อ่าสวัสดีครับเอ่อครั้งแรกบนเวทีการประกวดใช่ไหมลูก ทั้งหมดเลยเนี่ยเพิ่งมาประกวดครั้งแรกเลยใช่ไหมมีเคยเวทีอื่นก่อนที่นี่ไหมไม่เคยนะอ่ะถือว่าเป็นประสบการณ์และมาเรียนรู้ในเวทีแห่งนี้นะครับภาพรวมทั้งหมดเลยตอนนี้การแสดงมันเป็นมิติเดียวมันยังไม่ไม่ได้บ่งบอกถึง จุดตรงนั้นตรงนี้อะไรองค์ประกอบใดๆนะเอ่อโลกก้าวไกลลูกเราต้องก้าวให้ทันนะคะอันนี้ถือเป็นประสบการณ์ที่ต้องเริ่มต้นนะแดนเซอร์ยังไม่พอเทคนิคทักษะยังไม่พอได้ไหมได้แต่ยังไม่พออยากได้อีกนะแล้วก็การจัดระเบียบแขนขาอะไรพวกนี้มันเลยทั้งหมดมันเลยทำให้ดูภาพรวมแล้วแบบมันเอาอีกอ่ะมันอยากได้อีกอ่ะมันลุ้นให้อยากได้อีกนะแต่มีพื้นฐานแล้วดีกว่าไม่ได้เริ่มอะไรเลยอยากให้พัฒนาเพิ่มเติมนะสิ่งที่อยากจะให้เพิ่มเติมแล้วก็อยากจะให้ปรับปรุงก็คือเพลงแรกมืดไปหมดเลยมันมืดไปตอนแรกครูคิดว่าพยายามจะเอาใจช่วยเนาะขายผ้าย้อมคลามหรือเปล่าสีน้ำเงินหรือเปล่าสีอะไรหรือเปล่าแต่มันก็ยังไม่ได้แตะไปตรงนั้นนะเพราะฉะนั้นคุณแนะนำว่าควรจะเป็นสว่างถ้าย้อนกลับไปดูโชว์ที่ผ่านมานะยังทำใหม่ได้นะถ้าเผื่อจะมีโอกาสไปแสดงอีกเนี่ยเปลี่ยนเป็นฟ้าขาวให้หมดเพราะตอนนี้คือมันมืดมากแล้วมันมันไม่ได้นะลูกและที่สำคัญสีทุกสีแสงทุกแสงมีความสำคัญกับบนเวทีในการสื่อสารหมดทุกอย่างบนเวทีคือสัญญาคือการสื่อสารหมดห้ามใช้สีดำจำเอาไว้เลยห้ามใช้สีดำนะไม่ว่าจะเป็นตัวอักษรเป็นภาพเป็นฉากหลังอะไรเนี่ยอันนี้ไม่สมควรไม่ถูกนะลูกดีไซน์ใหม่ ถ้าบอกห้ามใช้สีดำใช้อะไรน้ำเงินเข้มม่วงเข้มน้ำตาลเข้มใช้ได้หมดเลยทุกสีห้ามใช้สีดำมันไม่มันมีสัญญาของมันอยู่นะครับแล้วก็การเข้าการออกการบริหารจัดการเป็นบทเรียนนะทีมงานด้วยนะเบื้องหลังเนาะฉากจะทำยังไงให้มันไม่ล้มให้มันแข็งแรงให้มันยั่งยืนเข็นแล้วอยู่ยังไงต้องมีคนจับไหมทุกอย่างคือการบริหารจัดการหมดตรงนี้ต้องไปประสานงานกันให้ดี การที่เราอยู่ตรงนี้แล้วเนี่ยมันจะทำให้เราเห็นเลยว่าใครโรงเรียนไหนเตรียมตัวมาดี เราเตรียมตัวมาอาจจะน้อยไปหน่อยด้วยประสบการณ์นะลูกเป็นประสบการณ์นะ แต่พอมาเพลงเร็วเออสดใสขึ้นสว่างขึ้นสนุกขึ้นนะครับ แล้วก็แต่ก็ยังกระจัดกระจายในเรื่องของการนับจังหวะอยู่นะครับ แล้วก็ต้องระวังด้วยเรื่องหัวหลุดบ้างอะไรบ้างอะไรแบบนี้นะอ่าครูครูแนะนำว่ายังไงก็ตามเนี่ยแดนเซอร์นะต้องไปฝึกออกกำลังกาย นักวิ่งนักกีฬาเขาวิ่งยังไงวิ่งแบบนั้น เราอย่าคิดว่าเป็นแดนเซอร์แล้วฝึกแค่นี้พอไม่พอแดนเซอร์ต้องมีความคงทนเหมือนนักกีฬา ต้องมีการยืดหยุ่น และก็ต้องมี balance ที่ดีด้วย แต่อย่างไรก็ตามเป็นกำลังใจและอยากเห็นโรงเรียนนี้ในหลาย ๆ เวทีอีกต่อไป ขอให้โชคดีครับ
ขอบคุณครูเบิร์ตครับผม
ขอบคุณครูเบิร์ตด้วยนะคะ
และอีกหนึ่งท่านครับที่
อีกหนึ่งท่านค่ะสำหรับการร้องก็สำคัญเช่นเดียวกันนะคะขอเรียนเชิญคณะกรรมการของเราค่ะ
ใช่ครับ
คุณดวงตาค่ะ
ค่ะ สวัสดีนะคะ น้องๆทุกๆคนนะคะ ดีใจที่ได้เจอนะคะ วันนี้ก็ ทราบเหมือนกันว่าน้องๆเวทีนี้เป็นเวทีแรก ถือว่าเรามามาหาประสบการณ์เนาะ ส่วนพี่ตาจะจะพูดอย่างนี้ค่ะว่าในส่วนของเรื่องของการร้องเพลง หนูอายุเท่าไหร่ครับ
สิบแปดแล้วครับ
สิบแปด แล้วกำลังเป็นหนุ่มเลย ถึงว่าทำไมเสียงดูแบบหล่อๆ นุ่มนุ่มๆ ทุ้มๆ เสียงกว้างดีค่ะ แต่ว่าคือการร้องเพลงอ่ะ อย่างที่พี่ตาบอกว่าอารมณ์เพลง การร้องเพลงมันต้องชัดถ้อยชัดคำ มันจะต้องมีอารมณ์เพลงร่วม อารมณ์เพลงร่วม คำขึ้นต้นคำแรกก็สำคัญ หนูขึ้นมาคำแรกมันยังไม่ค่อยชัด แล้วก็ยังไม่ค่อยมีแรง แต่พอร้องไปเรื่อยๆ เริ่มมีอารมณ์เพลง แล้วก็เริ่มมีแรงส่ง ยิ่งเพลงแรกเป็นเพลงเทิดพระเกียรติ มันจะต้องมีอารมณ์เพลงในการเล่าเรื่องให้เราเห็นภาพนะคะ แต่ว่าพี่ตายังไม่ค่อยเห็น แต่พอกระเถิบมาเพลงเร็วปุ๊บ ดีขึ้น แต่ไม่ดีตรงที่ขึ้นต้นอีกแล้ว ไม่ไม่ดังนะคะ ไม่ไม่ดัง ก็อันนี้ไม่ใช่ความผิดของน้องใช่ไหมคะ ไม่ไม่ดังนะคะ ฝากทีมงานด้วยนะคะ ไม่น้องไม่ดัง ก็สิ่งที่อยากให้น้องเพิ่มเติมเลยนะคะ ก็คือลูกเอื้อนน้อยไป ลูกคอ ลูกหยอด ถ้าเกิดเพิ่มนะคะ เพิ่มตรงนี้ไปเนี่ย จะทำให้การร้องเพลงของหนูดูมีเสน่ห์ขึ้นนะคะ แล้วก็การ movement ของหนูจะจะยังดูแข็งๆ แต่ก็อย่างที่บอกแหละค่ะว่าอันนี้เป็นเวทีแรกและถือว่าเป็นเวทีใหญ่แล้วนะ เพราะว่าหนูได้ชิงแชมป์ถ้วยพระราชทาน ยินดีกับน้องๆนะคะ แล้วก็ดีใจที่ได้เจอกันนะคะ สู้ๆค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณพี่ตาด้วยนะฮะนี่คือ
และก็ขอบคุณคณะกรรมการทั้งสามท่านด้วยนะคะ
ใช่